สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาพูดถึงให้สังเกตคนที่โดนของนะคะ แฟนคลับช่วงนี้เป็นช่วงที่ไสยศาสตร์นะคะ คนที่เล่นเกี่ยวกับพวกสายมนต์ดำเนี่ยตัวเนี้ยน่ากลัวมากๆนะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาดนะคะ คนที่โดนของนะคะบางคนก็ไปเรียนวิชาอาคมนะคะ แกร่งกล้ามาเนี่ยส่วนมากพวกนี้นะคะเขาก็จะมีวิชาอาคมเขาเนี่ยลึกมากนะคะเขามีคาถานะคะ มี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะคะ แฟนคลับ แล้วพี่กุ้งก็จะขอเตือนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับชมพี่กุ้งนะคะ คนเรานะคะ ถ้าจะสร้างบุญสร้างบารมี หรืออยากมีตาทิพย์หูทิพย์ นะคะ ใจทิพย์สามารถอ่านจิตใจคนได้ มีอย่างเดียวค่ะแฟนคลับ เราจะต้องหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิกรรมฐานนะคะ แล้วก็บุญบารมีนะคะ เราจะคนมีองค์มีเทพด้วยตัวของเราเองนะคะ พี่กุ้งคนหนึ่งเชื่อในเรื่องนี้มากเลยค่ะสำหรับคนที่โดนของนี่นะคะ บางคนเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ ไปหาหมอ หมอตรวจแล้วไม่มีแต่เป็นการเจ็บปวดในร่างกายนะคะ นั่นคือบางคนก็โดนของ บางคนก็จะโดนแบบพวกขุนไสยหรือคนเราไม่ชอบพอกันนะคะ ก็เป็นผีตนนั้นก็จะมาทำร้ายเรานะคะ แล้วถ้าใครคิดว่าโดนของนะคะ มีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็ จะมีผลกระทบต่อร่างกายนะคะ จะมีอาการที่แบบ เอ๊ะเราไปที่พี่ไปที่นั่นแล้วรู้สึกว่าดี แต่พอนั่งไปนานๆกลับมา มันก็จะมีปวดนะคะ ปวดหรือเหมือนกับเหล็กทิ่มแทงในตัวเองน่ะ นั่นคือของนะคะ ของคนที่เขาเล่นของน่ะ เขาจะปล่อยของช่วงเวลานั้นนะคะ คนคนนั้นถ้ามีดวงตกนะคะ ก็จะได้รับผลวิบากกรรม รับเต็มๆเลยค่ะ แฟนคลับ น่ากลัวมากนะคะ ถ้าคนไหนดวงไม่ดีนะคะ แล้วไปเจอของ ส่วนมากจะเป็นของลมเพลมพัดนะคะ ส่วนมากก็จะปล่อยช่วงวันโกนวันพระ สังเกตนะคะ คนที่เขามีของเนี่ย เขาจะปล่อยช่วงวันโกนวันพระ เขาก็จะ คือบางทีของจะรักษาไม่ได้ เขาก็ต้องปล่อยออกไปบ้างนะคะ บางทีก็ลมเพลมพัด คนไหนดวงไม่ดีดวงตก ก็อาจจะได้รับตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ แฟนคลับพี่กุ้งขอแนะนำเลยนะคะ คนที่โดนของเนี่ยหน้ามันจะหมองคล้ำนะคะ ทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็ดวงตกนะคะ มีสุขภาพร่างกาย ไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์ แพทย์ก็ไปหา ไม่รู้สาเหตุเลยว่าเป็นอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ คืออาจจะโดนของแท้แน่นอน อาจจะโดนของที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรืออาจจะโดนของกับคนที่เขาเกลียดเรา แล้วเขาอาจจะทำใส่เรา เขาไปหาพวกครูบาอาจารย์ เขาถามชื่อนามสกุล ปีเกิดเราทุกอย่างเลย หรือเส้นผม หรือเสื้อผ้า หรืออะไรบางอย่างที่เป็นตัวของตัวเรานะคะ เขาเอาไปทำพิธีได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากคนที่โดนของเนี่ยนะ พี่กุ้งจะขอเตือนเลยก็คือ คนเราเน่ะคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดี ชีวิตเราดีแน่นะคะ อุปสรรคทุกอย่างจะไม่สามารถที่จะเข้าใกล้เรามากนะคะ โดยที่เราต้องสร้าง พลังบุญให้กับตัวเราก็คือหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็หมั่นใส่บาตรบ่อยๆนะคะ หรือไปทำบุญที่วัด แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสีทั่วไปนะคะ แต่บางคนก็ได้รับผลกระทบจากผีตนผีก็มีนะคะ ผีก็มาจากพวกสัมภเวสีทั่วไป หรือเราไปบนบานศาลกล่าว บนบานศาลกล่าวไว้แล้วเราไม่ปฏิบัติ เขาจะทวงหนี้เลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามีอย่างหนึ่งถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ก็จุดธูปดอกหนึ่งนะคะ กลางแจ้งเลยนะคะ หรือไปทางสามแพร่งก็ได้ เราก็บอกว่าขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าเนี่ยตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยก็ขอให้ผีตนนั้นที่ได้ทำร้ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเซ่นไหว้เขาเลยค่ะ ก็คืออาจจะมีเหล้านะคะ มีเหล้าหนึ่งบุหรี่หนึ่งนะคะ แล้วก็อาหารของคาวหวานเนี่ยจัดให้เขาเลยเป็นกระทงนะคะ หรือไปวางไว้ทางสามแพร่งนะคะ แล้วผีตนนั้นเขาก็จะได้รับของเซ่นไหว้แล้วเราไม่ต้องเอามากินนะคะ เราปล่อยเลยก็คือให้สุนัขหรือแมวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ปล่อยเดินเดินหน้า แต่อย่าหันหลังกลับไปนะคะ ในการที่เราปลดทุกข์ถ้าคนโดนจากผีสัมภเวสีทั่วไปนะคะ เราไปบอกกล่าวเลยนะคะ แต่ถ้า ทำตรงนั้นอ่ะเราอาจจะหายป่วยทันทีนะคะ แต่พี่กุ้งก็อยากแนะนำให้ทุกคนถือศีลปฏิบัตินะคะ อย่าไปงมงายนะคะ อย่าไปรับองค์เทพจากใคร เพราะตัวเรานี่สามารถที่จะ สร้างบุญบารมีด้วยตัวเองได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจมุ่งมั่นปรารถนาเชื่อมั่นตัวเองหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะจะดีเองแล้วก็จะมีเทวดาช่วยปกปัก